สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแกะซองนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราได้ ซอง Match Attax นะ ก็เป็นซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะฮะ เป็นชุดแรกเลยนะ เป็นหนึ่ง Edition นะ เปิดเลยนะ นี่ประกอบด้วยนะครับสองซองแล้วก็มีซองอ่า First Edition Package หนึ่ง อันนะครับ นี่มีแนะนำนะครับเป็น Glow นะนี่การ์ด Gold นะ นี่ตามแบบเลยดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเปิดกันนะครับว่าเราจะเปิดได้การ์ดอะไรนะ อันนี้มีอ่า Legend Moment นะ เป็น Rooney นะครับ อันนี้ผมสั่งพีมาจากต่างประเทศนะ ฝากพี่เขาพีมานะครับ นี่นะ กล้องกล้องเก็บไม่ อาจจะเก็บไม่ไม่หมดนะ โอเค มาเดี๋ยวมาลองแกะกันนะครับ สักครู่นะ ถึงถึงถึง ผมขออนุญาตใช้กรรไกรตัดแล้วกัน นี่เป็นซองใหญ่นะ อ่า step แรกนะครับก็เป็น อ่า checklist นะครับของซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสี่ นะ นี่ มี card number name club แล้วก็ประเภทนะ นี่ จอห์นสโตน อันนี้เป็นน่าจะเป็น checklist ของอ่า First Edition นะหนึ่ง Edition checklist นะนี่ อันนี้เป็นของ Miller Foil Glass นะ เอดิสันนะ เบอร์ที่สิบเอ็ดเนาะนี่ ของลิเวอร์พูลมีใครบ้างผมใช้ลิเวอร์พูลมีฟันไดนะนี่ เตียโก้คันตาร่าแล้วก็ holographic foil นะ นี่มีทั้งหมด สามเก้าแปด สามเก้าเก้า สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด สี่สามห้า สี่สามเจ็ด สี่สี่สาม สี่สี่แปดนะ มีลิเวอร์พูลไหมมีลิเวอร์พูลคนหนึ่งเจมี่คาราเกอร์นะครับ ส่วนโกนะครับ มีแจ็คกิริต จี ดี หนึ่ง ถึง จี ดี เก้า นะครับลิเวอร์พูลมีไหม ไม่มีครับ น่าเสียดาย มา เดี๋ยวมาดูกันนะว่าในซองมีอะไรต่อนะ นี่ ก็ในในซองนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เป็นอ่าหนึ่ง edition package นะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเป็นซองอีก สองซอง โดยระบุว่าซีซั่นสองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มี สิบสอง การ์ดต่อ หนึ่ง ซองเนาะ แล้วก็มี สอง Special Insert Card นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองก่อน ลองแกะกันเลย เดี๋ยวอันนี้ผมไว้อันสุดท้ายนะ อ่า เริ่มจาก ฮารันแล้วกันนะ โลโก้แมนยูมาละหนึ่งใบนะชัวร์ละ ชวบ ใบที่หนึ่งนะครับ เดวเส้นนะ ใบที่สอง ใบที่สามเป็นอาวาเลส ใบที่สี่เป็นจอจินโย ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ดนะครับ ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบโทมัสมูลเลอร์นะ กลับไปกลับมาทำไมไม่รู้นะ ชิงเฟ ฟานไดนะครับ นี่ เบอร์แปดสิบเจ็ดนะ เบอร์แปดสิบเจ็ด เบอร์แปดสิบเจ็ดนะ ถ้านี้ก็เป็นอะไร mirror foil เหรอ นี่ เป็นลักษณะนี้นะครับ มาดูใบต่อไปนะ ทึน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 อุ้ย โอ้ Legend Moment นะครับ เวลูนี่นะครับ สวยนะ บอกเลยว่าสวยมาก อืม นี่ มาดูซองที่สองนะครับ นี่ นะใหม่นะ จูดใส่ชุดราชันแล้วนะ เสียดายไม่มาลิเวอร์พูล เอาล่ะไม่รู้ล่ะแต่ใบสุดท้ายผมได้ไปลิเวอร์พูลแล้วล่ะ มา ใบแรกเป็นวารานนะครับ โฟเดน ทอสซา มาเน่ เมนเดส นี่อะไร อินเตอร์ คาเซน ลุยอาเบโต คิมปัปเป้ แล้วก็นะครับ ใบ mirror จะเป็น ชึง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  อะไรอะ นิโก สคูเลเบิร์กนะ ของ ดอร์ทมุนด์เหรอ อืม โอเค เรามาดูนะ เมื่อกี้ใบสุดท้ายนะ นี่ เป็น อ่า ลิเวอร์พูลชัวร์ๆละที่หนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นใครนะครับ ทัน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  เจมี่คาราเกอร์ โห ใบนี้สวยนะ มีคำว่า limited ไหมไม่มี ใบนี้มันจะเป็นเลขที่ สี่สามห้า นะ สี่สามห้า อ๋อ สี่สามห้า จะอยู่ในกลุ่มของ Holograph Foil Card นะครับ นี่ เจมี่คาราเกอร์นะครับ สวยนะใบนี้ อ่ะ โอเค มาถึงซองสุดท้ายนะ นี่ซองสุดท้าย Match Attax First Edition Package ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ในหนึ่งซองประกอบด้วย เจ็ด การ์ดนะครับ มาเรามาดูกัน อ่า ด้านหน้าเป็นใบป่านะ ชึ้ง ใบแรกเป็นของ เลสบูนะ เนี่ย หนึ่ง Edition นะครับ นี่เห็นไหม โอเค ใบที่หนึ่งนะ มี คนเดียวกันวะอ๋อ คนละคนนะ ของ เลดบู เหมือนกัน นี่ผมขอโทษนะ ผมไม่รู้จัก ใบที่สอง ใบเป็นใบที่สาม คูดูส นะครับ ของ อาแจก นะ นี่มี First Edition ด้วยเผื่อใครสนใจนะครับ ต่อมา โคดี้กักโป First Edition นะ นี่ธรรมดาที่ไหน อย่างแจมใบนี้ผมต้องเก็บนะ ผมเก็บแน่ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว ใบต่อมานะครับ ฟานไดครับ ฟานไดไม่พอ ฟานไดหนึ่ง Edition ด้วย เข้มๆเลย ใบสุดท้าย เอ้ย ยังไม่ไม่มีมีสองมีสองใบนะครับ ใบสุดท้ายเป็นโฮโลแกรมนะครับ เจมี่คาราเกอร์ โอลิเวอร์พูลอีกแล้ว เป็นหนึ่ง Edition ด้านข้างด้วย นี่นะครับ โห คุ้มครับบอกเลย ซองนี้ผมคุ้ม คือคุ้มในที่นี้หมายถึงไม่อ่านมันไม่ใช่เรื่องราคาเดียวนะ มันเป็นแบบว่าผมเชียร์อยู่แล้วด้วยนะ ต่อมานะครับกิมิเนส Limited Edition สุดยอดครับ ชุดนี้ โอ้โห ใบนี้สวยนะ แต่แต่ผมอันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้จักเขานะ คนนี้ต้องขออภัยด้วย แต่เป็นแต่ใบมันสวยอะของเฟยนูดนะ นี่ โอ้โห นี่ recap ให้เลย สองใบนี้ เดี๋ยวเรามามามาดูกันแบบไอ้นี่ก่อนนะ ก็ความพิเศษของซองนี้นะครับ นี่เราจะเห็นได้เลย ถ้าเป็นใบปกติที่จะวางขายทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นใบลักษณะนี้ mirror เหมือนกันก็จริงแต่ว่าไม่มีคำว่า first edition นะครับ นี่ เห็นไหมน่าสะสมนะ แล้วก็มีคาราเกอร์นะ คาราเกอร์ผมก็ได้สองแบบเลยเหมือนกันนะครับ เป็น first edition นะ อันนี้ไม่มีนะ ก็สวยแล้ว ไม่มีก็สวยแล้วนะ อันนี้มีขึ้นมาอีก เพิ่มความขลังเข้าไปอีกนะครับ โอ้โห ไม่เสียใจ ไม่เสียใจ สุดยอด แล้วก็ใบนี้นะครับ ใบสุดท้ายเป็น limited edition นะครับ ซานติโก กิมิเนสเหรอ เดี๋ยวผมไป search ก่อนคนนี้เก่งเปล่า จะได้เก็บไว้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมไปตามหาซองนี้มาลองเปิดกันนะครับ สวัสดีครับ